ป๊าดหอมคักหอมเนี่ย หอมคักๆ พี่น้องครับพี่น้อง เบิ่งนี่ เป็นหยังกับกองโจโก้อยู่นั่น โอ้ คักขนาดเลย เดี๋ยวพี่น้องครับ แจ่วนี่บ่ใส่บักนาวบ่ใส่แจ่วสูตรใส่ใบมะกรูด ตำกินในหลายมื้อนะพี่น้องถ้าตำหลาย ตำหน่อยแซ่บกินเบิดเลย บ่มีน้ำอุจุบ่เอานี่มันหนึ่ง นะพี่น้องมา ปาดดิ หอมใบแมงลักพี่น้องครับ พี่กบนาเด้อพี่น้องเด้อ กบเขาไงเอาพี่น้องมา แซ่บๆรสมันเนี่ย โอ้ ครับผม เอาบานเนี่ย มาพี่น้องครับ ข้าวเหนียว ฮ้อนคักฮ้อนเนี่ยเพื่อ โอ้ นะครับพี่น้อง ทุกทิศนะครับบ้านเมืองก็แล้วกันนะ เช้านี้ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ มาแล้วครับหนึ่งกบครับพี่น้องครับนี่ โอ้ ทุกอย่างครับเฮ็ดเองกับมือ นี่ นี่ครับ ขออนุญาตได้ไหมเนาะ ยุ่งพี่น้องครับ พี่น้องจับ เปื่อยดีครับ เนื้อหลายพี่น้องครับกบง่ายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มองแสบพี่น้อง โอ้ เหมือน โอ้ ขออนุญาตนะพี่น้องเด้อ บางอย่างก็ตัดออกไปบางอย่างก็บ่ตัดออกนะ ยุ่งดาดสันตัวนี้ เอาขาตามากันเลยบัดนี้ จานมันยังไม่ยานยุ่ง อู้ หนึ่งเปื่อยๆ กับบ่กินกับมือนี่บ่ได้เลยพี่น้องกบ ดูแข็งเป็นแข็งเลย เอา เอา มักเครื่องดีๆเลยพี่น้องครับ ผมมักไปแต่เมื่อคืน หอมห่วยๆอยู่ เบา บรรยากาศได้นะ โอ้ เจียวพี่น้องครับโอ้ แซ่บๆ เอาจับยากอะ หอม โอ้ เผ็ดแซ่บครับพี่น้องครับแจ่วก็แซ่บ นึ่งกบเปื่อยๆนะใส่กะหล่ำโอ้หอมครับ โอ้ กินเร็วๆสิล่ะพี่น้องครับแซ่บ กินซ่าๆยัง พี่น้องว่าโอ้ยฟ้าวไปไส กินซ่าบ่แซ่บพี่น้องครับ กินข้าวกินเร็วๆ รุ่นคุณพ่อคุณแม่โอ้ ยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา สิมาเท่าใส่ ยำแปะแปะอยู่หั่นเอ้า <laughs> ปั่นข้าวปั่นสองมือเลย จับมือซ้ายใส่มือขวา มะเร็งมัน ตัวใหญ่น่ะ โอ้ พี่น้องครับเนี่ย โอ้ยเปื่อยนะ ขอไปครับ ดุกดุก ตั้งกล้องหน้ากว้างพี่น้องครับมื้อนี้ เห็นไกลจักหน่อย เบิ่งไกลเลยเถาะ กบไงพี่น้องครับโอ้ครับ หมู่บ้าน พี่น้องก็เยาไปหามา ปักผานไทยลง ในดินพวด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  กบไงเต้นออกสวนซานสวนซานอยู่หิมหนอง หิมหนองเก่าเนาะ ตัวเขาพอซุ่มๆแม่นวงเนาะ เบิดหรอ โอ้ นี่ครับเพิ่นว่ากินเขาครับ กินเขาเนี่ยแซ่บแซ่บ เบิดแล้วดิพี่น้องครับยิ้มพอดีบ่งาม บ่เล่มแล้ว เบิ่งพี่น้องครับ คำเบื่อพี่เบื่อน้องซะเนี่ย คำสุดท้าย จำเบะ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 โบเอา ว้าวให้ว้าวหลายกันบ่พี่น้อง ยำพิศวเปียวหวังอ๋อ เขาผ้ายำลิ้นอย่างว่างยำพิศว คักหลาย โอ้ ฮ้อนครับพี่น้องน้ำข่อย อ๋อ โอ้ ยำพี่ศพพี่น้อง จนว่าโปเลยบัดนี้ ปกโลด โอ้ เนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม เลี้ยงกบครับพี่น้องครับ แซ่บๆ มื้อนี้ คักอี คักขนาด คักอีหลีอีหลอ มาฝากมาตอดพี่น้อง ขอบคุณผู้บ่กินกบนะ พี่น้องเข้ามาเบิ่งเนาะ มักกะกดไลค์ให้แน่นำแน่เด้อพี่น้องครับผม บ่มักกะบ่เป็นหยังครับ อาจสิมีคลิปดีกว่านี้หรือว่าบ่ดี ว่ากันไปผสมกันไปเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดอันใดขอโทษขออภัยครับผม อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ เนาะ ยังหัว <laughs> แซ่บพี่น้องครับ กินข้าวยามมื้อเช้า